ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับคุณซีนอนกับมิ้นนะคะวันนี้มิ้น มาเล่นเกม Survival Game กับซีนอนสองคนในเซิร์ฟเสกสิน แอดเสกแอดสินโอเค
นี่ อย่าพูดสองคนสิมันฟังแล้วมันรู้สึกแปลกๆไปแล้วหนีดีกว่าหนีดีกว่ามาทางเดียวกันกับฉันทำไม
เนี่ย อ่ะพูดดิ อย่าเหยอ
ไปแล้ว หนีแล้ววิ่งแล้วหาระเบิดอย่างเดียวกล่องไหนไม่มีไม่เอา
เอ้ย
เน้นพีชีพสายพีชีพ
อย่าแย่ง
Ender Chest ไม่มีมี
โอ้โหเอาเอาของตัดหน้าเราดูดิ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ความหมายเป็นของปีศาจความหมายเป็นของปีศาจความหมายเป็นของปีศาจไปไหนไปก่อนหนีก่อน ผมไม่รู้เล่นยังไงแต่ก็หนีอย่างเดียวประมาณนี้
ไหน แหละ จริงเหรอ
ใช่
เชื่อดีไหมเนี่ย ใครตามหลังมาตายนะเว้ย อุ้ย
อุ้ย
นี่วิ่งมาหาเราตรงนี้เร็ว เรามีของให้เต็มเลย
ไม่รู้อ่ะเรายิง supply ขึ้นไปสามอันแล้วเนี่ย สองสามอันแล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องงงนะว่าใครปล่อยไอ้หีบหีบไอ้นี่นักหนาเนี่ยเราเอง
ไม่ไม่เราแนะนำให้ เอ็กซ์มาหาเราเพราะของเราเต็มมาของเราเต็มเลยของเราฟูลเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้ อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่แถวแถว โอ้โห นี่เรามาจุดเรามี อะไร
<laughs> นี่เสียงแม่กับน้องทะเลาะกันครับผม
อะไรอ่ะ
<laughs>
อ่ะ เอ็กเอ็กมาหาเราเร็วตรงที่เราชอบมาตรงเนี้ย
ตรงไหนเราจะไปรู้ไหมว่าเธออยู่ตรงไหนอะ
มีคนมา
ปล่อยให้หาย
มาตรงถนน
หาย
มาตรงถนนที่เดิมตรงเนี้ย
เฮ้ยเราเจอไอ้นี่เยอะมากเลยไอ้กล่องยิงขึ้นฟ้าเนี่ยเออเจ๊
เราเราเจอคนเมื่อกี้เรายิงไปสองสามทีแล้วมันก็หนี
เก้าแปดแล้วอยู่ตรงรางรถไฟอ่ะ
รางรถไฟไหนวะ
ไอ้ตรงรางรถไฟอ่ะ ที่มันมีของเยอะๆมินหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้ย มามามาเมื่อกี้เราเห็นคนอยู่ตรงนู้นเอานี่อะ
เย่
เอานี่ไป เอานี่ไป
thank you
เอานี่ไปครบชุดเลย
ดาบเพชรเราก็มีแล้ว
อะดาบเพชรเรามีตั้งสามอันเนี่ยสี่อันแล้วพารวม
เรามิ้น มิ้นให้มาแล้วก็มีสี่อันไง
เอาลูกธนูป้าลูกธนูเรามีเกือบสองสแต็ก
เอามาดิเอามาดิ
อ่า
อยากได้พอดี
อ่า
เฮ้ยแล้วแล้วใครเก็บของอยู่ตรงนู้น ใครเก็บของอยู่ตรงนู้น ใครเก็บของใครเก็บของใครเก็บของลุมลุมกระทืบลุมกระทืบ
ไปไหนเบบี้ขอคิวหน่อย
หนึ่งหนึ่งไม่เอาอยู่แล้วครับหมาหมู่ตลอดนะผม
นี่แน่โดน
ดูชื่อก็รู้แล้วว่ามาด้วยกัน
นี่แน่โดนอีกที
เดี๋ยวนะยิงย้อยยิงย้อย ยิงย้อย ยิงย้อยยิงย้อย ยิงย้อยปะล่ะหัวแตกไปโอ้โหไม่ถึง ยังคงต้องวาร์ปตามแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหกระตุก
ไป Ender Pearl นี่ไง
ค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงมันแหลกมันแหลกแหลกมากแหลกและแหลกมาก นี่ไง
เย่ โอ้โอ
ปล่อยให้หายหิว
ถึงว่าทำไมวิ่งไม่ได้
หิวแล้วกินเนื้อ ทำไมอ่ะ
มันคงจะด่าเรานะ <laughs> มาคู่อย่างเงี้ย เพื่อน โอ้โห
<laughs> This is
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหด่าสารพัดมั่ง
เอาตอนสุดท้ายเราก็ต้องสู้กันอยู่ดี
ใช่
ร่วมมือกันก่อนพิชิตมัน
ใช่
ก็สะสม golden apple ให้เยอะที่สุดโอเค
ก็ก็ได้แอปเปิล ไอ้ตรงนี้มันมีของ มีมีคนมาแล้วนี่
ปล่อยให้หาย
มันเยอะเกินอ่ะ
power หนึ่ง ไม่เอา
พยายามเก็บเจอดาบเพชรหรือดาบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยพยายามเก็บ อย่าไปปล่อยให้คนมันเอาไปได้
ปล่อยอ่ะเราจะปล่อยเราปล่อยให้เก็บมิ้นหายอีกแล้ว
อ๋อเราอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิมอ่ะ
กว่าเราจะ หา กัน จนเจอ
อือหือฟินเลย
แหม มาซะงานแต่งเลย
โอ้โหเกี่ยว
งานแต่งเห็นเปิดทุกงานจริงๆมีงานไหนไม่เปิดเพลงนี้
เกี่ยว ถ่ายอยู่ เกี่ยวอะไรกับงานแต่งวะ อันนี้
อ้าวก็เห็น
เอาตกใจ
ก็เห็นงานงานแต่งเปิดทุกงานอ่ะเพลงอ่ะ
อ๋อ
ไปงานแต่งบ่อยไง
จึ๊บ
เฮ้ยเก็บเก็บรูทไม่ทันเฮ้ยขอระเบิด
โอ้ อ่าแบ่งคนครึ่งอืมคนละสี่อัน
เย้
เฮ้ยเราเห็นเราเห็นชื่อตรงนั้นเราเห็นชื่อตรงนั้น เราไปล่ามนุษย์กันดีกว่า
ไป ไปอ้าวแล้วเราไม่ใช่มนุษย์เหรอ
เออ เออว่ะ มันอยู่ข้างล่างมัน
อ้าวมันอยู่ข้างล่าง
เออมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง บ้านหลังเนี้ยอยู่ล่าง
นี่ไงใช้โปรมุดเหรอ
ไม่ใช่มันมีลงข้างล่างอ่ะ
ไม่มีทางลง
มันมีมันมีรหัสลับอยู่อยู่ไหนไม่รู้มันมันมีทางทางลงอยู่มีทางลงอยู่แต่เราไม่รู้อยู่ตรงไหน
ช่างมัน
ก็ไม่สบายนิดหน่อยเนาะ
ก็
ไม่นิดแล้วมั้งคือไม่สบายมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เออ ไม่นิด ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
โอ้ยังไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังอะไร อะไรยิงแม่น ไม่ต้องมาทำเป็นพีชีพไม่ต้องมาทำเป็นพีชีพ
เอ้ย
you know
อุ้ยโดนออกมาแล้วโดนเต็มๆนี่เน่
หิวได้ครับผมลุมลุม
นี่เน่
ลุมหนีไปดิหนีไปดิ
นี่เน่ หนีมันหนีมันหนีมันหนีอ้อมอ้อมอ้อม
แค่นั้นแหละ ทำเซียน
เอาไปไหนแล้ว
ทำเซียนมันเซียนมาหนีไปข้างนู้น
อ้อมไปไหนไม่ อ้อมไปไหนแล้ว
ปล่อย
ฮันไงอะชิบอุ้ยโดนโดนเต็มเต็มเลย
ปล่อยเด็กปล่อยเด็ก โดนเหรอโดนเหรอโดนเหรอ
อี
อ้อมหลังก่อน อยู่ไหนวะ
อ่ะโอ้ยกระตุก เซิร์ฟ
อ่ะโอ้ยนะ
<laughs> เซิร์ฟนี้มัน เซิร์ฟเอสซินรู้สึกกระตุกมาหลายครั้งแล้วเนี่ยน่ะมันเห็นไหมเห็นมันไหม
เห็นอยู่ยิงอยู่เนี่ย
ยิงมันจี
ยิงอยู่ยิงอยู่ต้องยิงดักหน้า snipe กดของ snipe โอ้โหไม่โดนเฉียดหน้า อะไรกระโดดครับกระโดดกระโดด jumper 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 ยิงสะบัดยิงสะบัดแบบ
อุ้ย
ซี เอส โก ยิงสะบัด
เราว่ามันเจ็บแล้วล่ะเจ็บเยอะแล้วล่ะ
วิ่งแล้วนั่นน่ะไม่สู้แล้วเอาบล่ะกระสุนมีแล้วครับผมขนมาเป็นลังโอ้โห ไปไหนไปไหนไปไหนเบเบ เฮ้ยมันหายไปอีกอ่ะอ๋อเจอละ นี่อย่ามาทะลึ่งเบเบอย่ามาทะลึ่งเบเบโดนเต็มหน้าหน้านี่สั่นหน้านี่ยูโดนทีหน้านี่ยูหน้านี่ยูเลยนี่
<laughs> อย่าปล่อยให้มันรีเลือด
นี่ นี่ไม่ให้ลีลีลีเข้าสารสอดทางน้ำเข้าเปลือกหนูน้อยตาเหลือกคุกข้าวใส่จานโดน
ยิงไม่โดนดิ
โดนแล้วโดนโดนสองดอกติดสองดอกเอาสองดอกที่สามก็ต้องตาย ดอกที่สามก็ต้องตาย นักยิงธนูระดับโลกยูโน่
แล้วทำไมเรายิงไม่โดนเลยอ่ะ
นี่ไงสามดอกแล้วจะตายแล้วตีเลย
เราจะตายแล้วโอ้โหปล่อยให้เราตายดูดิ
โอ้โหตายได้ไงอ่ะ
ไม่มาตีแรงเราจังเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้ดิ
ดู skill กำหลบมันดิ
โอ้ยไม่โดนเลย
เราว่าวิ่ง
ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะกระโดดยิงกระโดดสะบัดเมาส์สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์
เดี๋ยวก็ deathmatch แล้วเนี่ยต้อง
<laughs> แสบ
สิบนาทีแล้วเยี่ยมเก็บวิ่งมาเก็บของ
ดูด้วยนี่ใคร
วิ่งมาเก็บของ
เอาแค่ระเบิดพอเอาแค่ระเบิดพอ
ไม่มีอะไรไม่ต้องเก็บหรอก
สิบเอ็ดลูก
มันอยู่ไหนอะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาบวกแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยชุดเกาะชุดเกาะเราได้เปรียบ
เหลือหนึ่งหนึ่ง ไปเขาไปไม่รีบไม่รีบเราไม่รีบ
เราไม่รีบเราไม่รีบ
Okay.
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ออกไปข้างล่างแล้ว
ข้างล่างไหนห้องห้องไหน
นั่นแหละนี่ห้องห้องอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะห้องประตูเหล็กเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยอยู่มันมันรออยู่มันรออยู่อย่าออกไปอย่าออกไปเห็นไหมวางระเบิด
อื้ออื้ออื้อ
พีชีพเหรอเนี่ย
คิวได้
คิวคิวได้คิวตัวเองเนี่ยนะ
คิวตัวเอง
โอ้โหคุณซีอ่ะจบคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
เออ อ่า